โอเคนะครับผมสวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่นเกม Just Cause สาม ใน ep ที่สี่กันนะครับผม โอเคนะครับ โอเค <laughs> ทำไมวะนักหนา อ่ะ วันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะทำ นั่นก็คือ ผมจะมายังจุดนี้นะครับ มันเป็นจุด อะไรไม่รู้ <laughs> นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมไปดูกันก่อนเลยนะครับ ว่ามันคืออะไร เพราะผมยังเล่นได้แป๊บเดียว ยังไม่รู้เรื่องอะไรมาก แหม part ก่อนก็เพิ่งได้ปีกไอ้นี่มา ไว้ล่อนนะครับ เทคนิคการล่อนนะครับผม กด กดอ่า spacebar แล้วก็กด กดตัว E นะครับ ให้กลับมาล่อน กด spacebar เพื่อ อ่ากางร่มซูชีพนะครับผม กางร่มซู กางร่ม กางร่มซูชีพนะครับผม นั่นแหละครับ ตีลังกาโชว์สักรอบหนึ่ง ยูฮู แล้วก็ตก <laughs> มันเป็นการล่อนแบบ อือหือ ดิจิตอลสุดๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผิดผิด <laughs> โอ้ยบ้า ใครจะไปทนว่ายน้ำวะเนี่ยเว้ยเรือมาพอดีเลย เดี๋ยวก่อเรือแล้วเหินต่อดีกว่า โหไม่ถึงอ่ะ ต้องว่ายไปใกล้ๆเรือแล้ว เรือจ๋า เรือจ๋า เรือแม่งขี่ออกไปเรื่อยเลย โถ่เอ้ย ทำไมต้องมาตกอยู่ในชะตากรรมลำบากอย่างนี้ อุ้ยนี่มันเรือของ อือหือ สวยละสวยละ ติดคัน
ตีด้วยโอ้โหโดนสอย โอ้โหโดนสอย ทำไงดีอ่ะอุ้ยตกตก อือ อุ้ยดำน้ำ ดำน้ำมันมองไม่เห็นไปดีละดีละ มันกำลังค้นหาตัวเรานะรอให้ตรงนั้นมันหมดก่อน ก่อนจะหมดนี่จะตายก่อนนะ โอ้นี่คืออะไรอ่ะ โอ้หายใจไม่ออกอ่ะไปใหม่ก็ได้ แหมตกใจหมดนึกว่าเสียงอะไร แค่หายใจไม่ออกโอ้โหน้ำสวยมากครับข้างล่างข้างล่างนี่สวยมากฮะ เอาละเอาละหลอกเอาเรื่องนะเกมนี้ อุ้ยเป็นไรนักหนาวเนี่ย เป็นไรนักหนา โหอยู่ตั้งไกล ยังจะยิงกันอีกเนาะ
โอเคนะครับผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตุ้ม ตุ้มหรือตาม จุ่มแล้วกันนะฮะ ทุย โอเคเราจะมาตรงจุดนี้ อะไรของกูเนี่ย เออ แค่นี้ก็จบ โอเคครับ รับภารกิจมาเรียบร้อย
Part of the conversation, Sheldon.
พูดอะไรกันไม่รู้นะฮะ
Not.
เป็นเชลดอนคุยกับมาริโอนะครับผม โอเคผมจะไม่เสพเนื้อเรื่องแล้วกัน ถ้าใครอยากดูเนื้อเรื่องนะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับ ผมจะมาทำภารกิจตัวนี้ แค่นั้นก็พอแล้วนะครับ เอาโหลด เอาทำไมไม่มีภาพตรงเนี้ย ปกติจะมีภาพนะ ไปหามาริโอ ฮัลโหล มาริโอ เมาเลอร์ ไม่ใช่ละ มันพูดว่าอะไรวะเมื่อกี้
He gave me the comm link. He gave us all comm links, said they were gifts.
You lied to me.
โอเคครับ เนื้อเรื่องเช่นเคยครับ ผมไม่เสพครับ เราจะเล่นอย่างเดียว ถ้าใครอยากดูเนื้อเรื่องก็อย่างที่ผมแนะนำนะฮะ ก็ไปดูเอาเองแล้วกัน
I know that guy.
ต้องไปไหนอะ
His boat is stuck. Can you help him? He's a nice guy, fratre. Rico, come here!
ทิโก้ come here แป๊บนึง ไปเอาอาวุธก่อน โอเค ได้ละ ได้ อาร์ พี จี มาหนึ่งกระบอก
The sea is angry today, my friend.
ปะ Come on come on Push in water อ๋อ ลากลงน้ำ ไปเลย
I won't forget this.
เปิดกดแท็บขึ้นมานะฮะ มาเลือกตรงเมืองนี้ มันอ่านว่าอะไรวะ มาเนียหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ ช่างแม่ง <laughs> มันอ่านว่าอะไรอ่ะ มาเนีย อะไรของมันนั่นแหละ โอเคครับ เลือกเป็น อ่า เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงนะครับ <laughs> กูก็เปไปทั่วเลยถูกผิดก็ช่างมันเถอะครับ อย่าเอาสาระอะไรกับผมมากมายขนาดนั้น spacebar jump ยูฮูมาแล้วเว้ย แค่เนี้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  ที่จะเล่นนี่มีแค่นี้เหรอ อู้ยเกือบเกือบเกือบตายอู้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ที่จะเล่นนี่มีแค่นี้เหรอ โอ้โหอุตส่าห์ตั้งใจเลยนะเนี่ยไม่เคยเห็นอะไรสีเหลืองๆโถ่เอ้ยโถ่เอ้ย one two three four ไม่ยิงครับเปลืองลูก <laughs> คุณนับเล่นเฉย โอ้โห ไม่ตั้งใจลงนะฮะเจตนา เฮ้ย ร้านกาแฟเหรอ ทำอะไรอ่ะ
Rico,
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยกดผิด
all you have done for us. Run the general off our island and give Medici back to the people.
อะไรอ่ะ โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจครับผมเอาคุกกี้มาฝากหนึ่งเม็ดเอาแบมือเอา
I'll just put this right here.
เอาไปเลย เอาอีกไหมอ่ะ เอาวิ่งไปไหน วิ่งไปไหน เสื้อเปียกวะน่ะ
The revolution.
โอ้ <laughs>
Oh, sorry about that.
เฮ้ยเฮ้ยแกว่ง อือหือ โอ้โหโคตรสยอง เชดโดโคตรสยอง ใครมาเจอตอนกลางคืนนี้ห้อยอยู่แบบนี้นี่แบบอือหือ สยองขวัญมาก ไปไหนดีอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงจอดก่อน ดูดูแมปก่อนมีอะไรให้ทำไหม อุ้ยมันมีสีเหลืองๆตรงนี้อีกอันหนึ่งอะ เดี๋ยวเราไป ตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมจะบินไป จะไวมากครับ ผมเห็นสะพานข้างหน้าครับแต่ ผมจะไม่พังครับว่าของคนอื่นเขาพังกันเล่นไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรจะเล่นแล้วครับ เขาเล่นกันหมดแล้วครับคนดังเขาเล่นกันหมดแล้วครับ ทุกคนก็คงจะรู้ดีว่าสะพานนี้แม่งพังได้ครับ ผมจะไม่ขอเล่นแล้วกันนะครับ ผมจะไปเดินหน้าสู่ The Secret of of อะไรอะ of with with อะไรโอ้โหยังอ่านไม่จบเลยอย่าเพิ่ง ไอ้นี่ดิ with Erecta เหรอ นั่นแหละครับ with Erecta Secret Secret โอ้อ่านถูกอยู่ อุ้ยนี่เป็นของใครของเราวะ เฮ้ยไม่ใช่ ใช่ป่าวะเฮ้ยนี่ของเรานี่ของเรา ใช่ป่าวะ ใช่เหรอ ดูจากทหารแบบ เฮ้ยของเรานะฮะ โอ้โห ลงแบบ <laughs> ดิจิตอลมาก ลาคอส นะฮะ กดไปเลย โอเคครับ ก็เข้าสู่โหมดเนื้อเรื่องอีกครั้ง
I calculate the wire from this electrical unit somewhere over there.
มาเจอ กับป้าที่ให้ไอ้นี่ มา
There is a power node for General Di Ravello's F O W.
ชื่อดีแมช ให้ไอ้นี่คืออะไรคือ
Destroy it and we should be able to shut down.
ถ้าใครยังไม่ดูนะ part สามนะฮะ ว่าป้าคนนี้ให้อะไรเรามานะฮะ
Will be my pleasure.
Good luck.
ก็ไปดูได้เลยนะครับผม อย่ารอช้านะครับ กดบน เอ่อ ผมจะให้ดู ช่างมันเถอะครับ ผมขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า ขึ้นคลิปไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ไปไหนอะ
Follow those pipes, Rico.
บินมาตรงนี้ ตามท่อเฮียนี้ไปเหรอ เอาเอาเอาเฮ้ย ลิก โอ้แหลกแหลกแหลก เกิดอะไรขึ้นนะครับ อ๋อ แกะ ท่อแห่งความลับ ท่อแห่งความลับ ภารกิจของผมวันนี้ก็คือ ดูท่อนะครับ <laughs> ว่ามันไปทะลุตรงไหนนะ โคตรว่างเลย ลิโก้ ลิโก้โคตรว่างเลยอ่ะ อื้อหือ เหินเวหา เหินเวหา โอ้โห ดนตรีนี่อลังการมาก
What happens when these pipes run out, Dima?
อุ้ยมันมีต่อตรง โน้น นี่หว่า
Destroying the command nodes will disable missiles protecting Chima Leon.
จะจอดทำไมวะเนี่ย
We'll be able to access base and hack military command console.
Follow the prepace อ่านว่า prepace ป่าวะ ช่างมันเถอะครับ <laughs> เอาเป็นว่ามันให้ตามท่อนี้ไปนะฮะ ท่อระบายน้ำ
No more pipes.
อุ้ยโดนโดน
But there are
อุ้ยเฮีย อุ้ยเฮีย อุ้ยจะตายแล้วเนี่ย อุ้ยเฮียเฮียเฮียอย่าดิ อุ้ยเฮียตาย โอ้ยโคตรแรง เฟล ยูได เอาใหม่ <laughs> นะครับ แบบคุณผู้ชมคงจะสงสัยว่าทำไมกูต้องดูหลายรอบเพราะมึงตายวะเนี่ย โอเคครับ ผมก็ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วย ผมไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรมายิงผม ยิงแม่งไปก่อนเลยแล้วกัน อุ้ยไม่โดน หลบไงวะเนี่ย โอ้โห มึงลงต่อหน้าตลอดไม่โดน อุ้ยโดนละ ตาย ตายไปดิ ตายไปดิ โหแม่ง กะจะฆ่าให้ได้เลยปะเนี่ย มันก็ตายง่ายอยู่นี่หว่า เคลียร์ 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 เคลียร์แล้วนะครับผม โอเค อุ้ยมีอะไรใต้น้ำอ่ะ อุ้ยมีท่อใต้น้ำด้วย
One moment, Rico. We'll hack gate open for you. There, you're in.
ฮะ อะไรนะ
Follow those pipes, Rico.
สายตาแม่งไม่ได้อ่านซับเลย รีบไปเหอะ รีบไปเหอะ เดี๋ยวตายก่อน เฮ้ย อย่าพึ่งดิ อ๋อมีตรงไอ้นี่ไว้หายใจอยู่ ไม่เป็นไรนะครับ เราจะไปต่อ คุยภารกิจนี้น่าเล่นนะนะ อืม มันน่าเล่นมากเลย ภารกิจตามท่อระบายน้ำนะครับ หรือท่ออะไร มันคือท่ออะไรอ่ะ บอกให้ไปตรงโน้นเหรอ
Ah, good, Rico. The power node should be in the next room.
แล้วจะเปิด ประตูยังไงอ่ะ โอเค control เปิดประตู
And here we go.
Destroy everything.
โอ้ยแม่งมีใครอยู่ข้าง หน้ากูอีกแล้ว
We'll disrupt F O W and render inoperable.
My pleasure.
ต้องทำลายสามเครื่องนี้ให้ได้อะ เอาอย่างนี้เลยแล้วกัน ตูม ตูม <laughs> โอ้ยติดติด มันต้องทำลายไหมอะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตายไปดิ โอ้โห โอ้ เล่นอะไร ชักช้า มาเจอกันแบบนี้เลยดีกว่า สัตว์ใจดี ก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนี่หว่า อุ้ยไอเฮียนี่พังละ อุ้ยโดน โดน กล้ากล้า โอ้ยยิงแป๊บเดียวพัง ปืนพกยิงอุ้ย พลังงานไฟฟ้า ใครอะ วิ่งมาทำไมวะเนี่ย ฮะ วิ่งไปไหนอะ เออมันก็แตกง่ายอยู่นี่หว่าถ้ายิงเอาอะ แต่ว่าใช้ถังแก๊สระเบิดนี่ยากมาก ยิงเอาตั้งแต่แรกก็จบเออ
หม้อแปลงเหรอ Destroy อ่า โอเคโดน
มัน
Nice work, Dima.
nice work
F O W has been disabled. Rebellion is free to enter Lima Leon Central Command.
งาน ดีนะเนี่ย โอ้ยจะบินทำไม คิดว่าตัวเองเป็นนกหรือไงเนี่ยดู ออกมาแบบจบแล้ว นะครับ อืมจบได้สวยงามมาก โอเคครับผมก็สำหรับ เอ่อคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ยังไม่กด ติดตามนะครับก็ขอฝากติดตามกด Subscribe ให้ผมได้อ่าตรงนี้นะครับผมที่ ที่ตรงนี้แหละโอเคครับกดกดเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมไม่มีอะไรมากครับ ก็บ๊ายบายยูสวัสดีครับ <laughs>